สำหรับช่วงนี้นะคะเราก็มีอีกหนึ่งงานดีๆมาเล่าให้ฟังกันนะคะก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะที่สโมสรนะคะกรมประชาสัมพันธ์ที่ได้มีการจัดงานมอบโล่รางวัลนะคะเพื่อเชิดชูเกียรติแก่ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติและธุรกิจดีเด่นแห่งปีนะคะได้แก่รางวัล Top Business Award สองพันยี่สิบสาม และรางวัล ซี อี โอ เอ อี ซี Award สองพันยี่สิบสาม นะคะประธานโครงการโดยท่านดร.อำนาจหมัดสดายนะคะประธานสมัชชาจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ได้รับเกียรติจากพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัตินะคะอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและสภานิติบัญญัติแห่งชาติประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้นะคะเชิญรับชมบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้รับรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปีนะคะ ก็หายเหนื่อยค่ะ ปีนี้ขอบคุณตัวเองที่ผ่านเรื่องราวมากมายมาได้ แล้วก็มายืนอยู่จุดนี้ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเจ้าของโรงงานแบรนด์เบเนฟิตที่คอยยืนเคียงข้าง แล้วก็ support นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือขอบคุณลูกค้า ขอบคุณตัวแทนที่คอยเชื่อมั่นนะคะ ในสินค้าแบรนด์เดลร่าของเรา ก็จุดเด่นของเราก็คือเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนัก คนมีโรคประจำตัวทานได้ค่ะ ตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตัวเดลร่าเอสเมส้มของเราเนี่ยเพิ่งได้รางวัลนะคะเอฟโปเฟสเป็นสารสกัดเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยค่ะ ใครที่มองหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักอยู่นะคะ แบรนด์เดลล่านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่คนมีโรคประจำตัวสามารถทานได้ แล้วก็ไม่โยโย่นะคะ สินค้าตัวนี้มีวิธีหยุดทานให้ด้วย ใครที่แบบว่าอยากลองนะคะ งบน้อยสามารถทานได้ค่ะ ช่องทางสั่งซื้อนะคะซอฝันช่องจริงดูจากผู้ติดตามหรือไม่ก็กับตัวแทนนะคะจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยค่ะ